สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาทำกับข้าวแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ทำอะไรกินเนาะ วันนี้ก็มาทำกับข้าวให้หมวยเช้า แล้วก็ย่าก็ตักไปกินด้วย วันนี้ผัดแตงกวาใส่หมูนะคะ
วันนี้ก็ผัดแตงกวาอีกแล้ว
จะไม่ใส่ไข่เพราะว่าย่าหั่นพริกหยวกไปใส่ใส่ไปหน่อยเนาะ
แต่วันนี้จะไม่ใส่ไข่นะคะ
หมวยก็เริ่มกินเผ็ดได้นิดๆ
จะใส่หมูแทน
ย่าก็เลยเติมพริกหยวกลงไปหน่อยนึง เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใส่ไข่นะคะ ใส่แต่หมู ก็ผัดเอาไว้ให้นางกินด้วย ย่าไปกินที่ทำงานด้วยเนาะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา ซื้อเขาก็ไม่โดนใจเรา เขาก็ทำอร่อยเลยค่ะ แต่มันไม่อร่อยสำหรับเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลน้ำปลา ซอส ผงชูรสนิดหน่อย รวดเร็วว่องไวนะคะ นี่คลิปนี้ย่าก็จะไม่ได้ตัดทั้งคลิปเลยนะคะ ก็ห้านาที เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยใส่แตงกวาผัดผัดผัดแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะแล้วย่าก็จะเอาไปกินด้วยนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ ไม่ข้ามครูกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ที่จะลืมไม่ได้ก็คือ คนที่มีน้ำใจกับย่ามากมายเนาะหลายๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องลุง คุณเจน ป้าแหม่ม สาว เจ อาร์ โดยเฉพาะเนาะ สาว เจ อาร์ เนี่ย ก็จะเป็น เป็นทั้งเพื่อน ทั้ง ทั้งน้อง ที่จะคอยให้กำลังใจกันบ้าง บ่นกันบ้าง มันก็เป็นธรรมดาเนาะ ขอบคุณที่มีน้ำใจกับ คนไกลที่ไม่ใช่พี่น้องด้วยซ้ำเนาะ จากจากสาว เจ อาร์ นะคะ ย่าก็จะขอบคุณ แล้วก็ นางลงคลิปอะไรย่าก็จะคอยไป ไปเป็นกำลังใจให้นะคะ ฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็แล้วแต่แหละค่ะ ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วโดยเฉพาะ เวลากลางวันนะ กลางวันย่าก็จะไม่ค่อยได้เม้นใคร จอดก็คือจอดนะคะ ต้องรีบต้องวิ่ง นี่ก็รีบอีกแล้วล่ะค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟของพี่ๆน้องๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลย นี่นะคะ ผัด แตงกวาของย่าวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
หมดแล้ว
เสร็จ แล้ว แค่นี้เอง
เดี๋ยวแม่เอาไว้ในกระทะเนี่ยแหละนะ
วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละค่ะ
ไม่ไม่ตัดออก
ขอบคุณมากๆ ชีวิตก็มีแต่ความเร่งรีบทุกวี่ทุกวัน
ไม่เหม็นไหม้อะไร
ผัดง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก
กบมันเอายางอะไรมาเผาบนเตาหรือเปล่าเหม็นไหม้
นี่คือกับข้าวของคนไทยคนหนึ่งนะคะ
ลงไปด้านล่างก่อนนะ
กับข้าวบ้านๆพื้นๆ
อืม อ้าวหนูทำไมไม่เอาน้ำแข็งลงไปให้แม่เลยล่ะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ
เออลืมหน้าที่ตัวเองเหรอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ